อุ้ยใน Outlook มันตั้งเวลาส่งเมลได้ไหมอะ
อืม ได้มั้ง เดี๋ยวดูให้ครับ
เบนตอบคอมเมนต์หรือยัง ไม่ได้แล้ว เรามาทำอะไรใหม่ ๆ กันดีกว่า
ทำไลฟ์กันไหม
หรือว่าเรา
TikTok ไหม
แบบนี้ไม่น่ารอด
ไม่ใช่ TikTok มันก็ไม่มีแค่เต้นอย่างเดียวป่ะ
เราว่าคอนเทนต์เพจเราอาจจะต้องได้ประโยชน์อะ
แต่ว่ามันต้องเป็นทิปที่พร้อมใช้สำหรับทุกคนสิ
เป็นทิป how to ที่เข้าใจง่าย
แต่ผมว่าสุดท้ายอ่ะมันต้องเป็นเรื่องไอทีที่ต้องอ่านก่อนตายปะ
อืมอยากให้พวกเราทำอะไรลองคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้นะคะ